เส้นทางเสไอซ์พลเอกไตรรงค์ อินทรทัต ผู้สร้างตำนานมาเฟียสีเขียวด้วยอุปนิสัยใจถึงพึ่งได้และพริ้วไหวแบบฉบับเพลย์บอยกลายเป็นผู้สร้างตำนานทหารดังผู้กว้างขวางยึดอาณาจักรห้วยขวางรัชดาไม่มีใครกล้าแตะโดยจุดเปลี่ยนขึ้นสู่หมายเลขหนึ่งหลังตกเป็นข่าวพัวพันการจบชีวิตของไฝประตูน้ำเสียขาใหญ่ถูกมือปืนพระการแหวกกาดผู้คุ้มครองจอยิงตายคาสนามม้า บนเส้นทางผู้กว้างขวางของประเทศไทยหากจะเอ่ยชื่อเสไอหรือพลเอกไตรรงค์ อินทรทัตอดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก ในยุคนั้นน้อยคนนักที่จะไม่รู้จักทั้งวงการคนมีสี วงการนักเลงผู้กว้างขวางหรือแม้กระทั่งสายสื่อมวลชน เสไอ ผู้ที่มีภาพทั้งความน่ากลัวน่าเกรงขามน่าหวาดหวั่น หรืออาจจะพลิกเป็นน่ารักในสายตาของคนที่มีโอกาสสัมผัสในบางช่วงของชีวิต ทั้งนี้เพราะด้านหนึ่งมีความอ่อนโยนสนุกเฮฮา ใจถึงพึ่งได้ ยังติดความเป็นเพลย์บอยให้ได้เห็น ทุกครั้งที่ท่านออกตระเวนราตรีตามสถานบันเทิงย่านห้วยขวางรัชดาภิเษกหรืออีกหลายแห่งในกรุงเทพมหานคร ก็มักจะเห็นคนล้อมหน้าล้อมหลังเสคนดังจนเป็นที่น่าอิจฉาของนักท่องเที่ยว ด้วยอุปนิสัยกล้าได้กล้าเสียถึงลูกถึงคนมีจิตใจเป็นนักเลงของเสไอ จึงวนเวียนเข้าออกสนามม้าเป็นขาประจำทั้งสนามไทยสนามฝรั่งกระทั่งเส้นทางมาเฟียมาเจิดจรัสในช่วงปีพ.ศ. 2536 ได้เกิดความขัดแย้งกับไฝประตูน้ำหรือนายจีระทวินวัฒน์เจ้าของคอกม้าและยังมีธุรกิจอีกหลายอย่างกระทั่งเย็นวันที่ 25 เมษายน 2536 ขณะที่ไฝประตูน้ำพร้อมด้วยมือปืนผู้ติดตามไปเล่นพนันแทงม้ากันตามปกติ และเมื่อหมดเวลาจึงเดินมายังประตูหน้าเพื่อเตรียมเดินทางกลับบ้านจังหวะนั้นเองมีมือปืนพระการดักรออยู่ตรงปรีเข้าหาแล้วจ่อยิงในลักษณะประชิดกระสุนเข้าลำคอเพียงนัดเดียวก่อนวิ่งไปซ้อนท้ายจักรยานยนต์ที่จอดอยู่เพื่อหลบหนีหลังจากหายตกใจความตื่นตะลึงของลูกน้องมือปืนของไฝประตูน้ำจึงชักปืนยิงไล่หลังทำให้คนร้ายเสียหลักล้มลงบริเวณถนนราชดำริแต่สามารถประคองขับหลบหนีไปได้ส่วนนายจีระหลังถูกส่งห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลตำรวจไม่นานก็เสียชีวิตลง คดีนี้เป็นคดีดังในช่วงเวลานั้นหลายฝ่ายเล็งมายังพลเอกไตรรงค์ อินทรทัตในฐานะคู่ขัดแย้งแต่ในที่สุดตำรวจนครบาลในสมัยนั้นตามปิดคดีด้วยการจับกุมนายธวัชชัยเฮงวัฒนาหรือเล็กลำตะคองมือปืนรับจ้างขณะนี้ไปกบดานที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแต่นายธวัชชัยให้การปฏิเสธยอมรับว่าที่ปลิดชีวิตไฝประตูน้ำมาจากความขัดแย้งเกี่ยวกับธุรกิจนอกกฎหมายเสธ.ไอซ์จึงรอกจากการตกเป็นผู้ต้องหาใช้จ้างวานอย่างหวุดหวิดและผลจากการล้มไฝประตูน้ำนั่นเองถนนทุกสายของวงการนักเลงเจ้าพ่อ จึงมุ่งตรงมาสู่ อาณาจักรของพลเอกไตรรงค์ อินทรทัตไม่ว่าจะเป็นในฐานะทหารดาวรุ่งคนดังที่มีความใกล้ชิดกับบิ๊กหมงหรือว่าพลเอกมงคลอัมพรพิสิทธิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในขณะนั้นหรือในฐานะผู้กว้างขวางจังหวะขาขึ้นทั้งกิจการสีเทาสถานบริการต่างๆโดยเฉพาะในย่านห้วยขวางหรือว่ารัชดาต่างพากันหันมาพึ่งบารมีของเสธ.ไอซ์ทั้งช่วยเคลียร์ข้อพิพาทความขัดแย้งต่างๆจนกลายเป็นที่คอมเมนต์ของขาใหญ่สายสีกากีหลายคน ครั้งหนึ่งป๋าเยี่ยมเจ้าของสถานบันเทิงยอดนิยมย่านรัชดาเกิดปัญหากับคู่แข่งจนเกิดเรื่องราววิวาทฝ่ายตรงข้ามมีแบ็คดีเป็นตำรวจจึงรีบใช้อำนาจหน้าที่ออกหมายจับป๋าเยี่ยมเมื่อเสธ.ไอซ์รู้เรื่องจึงบอกให้ป๋าเยี่ยมซึ่งถือเป็นเพื่อนสนิทต่างอาชีพกันใจเย็นๆแล้วสั่งให้พนักงานมาตั้งโต๊ะอาหารหน้าสถานบริการแห่งนั้นแล้วเปิดฉากนั่งดื่มกินกันอย่างสบายใจจนกระทั่งตำรวจถือหมายจับมาที่ร้านเดินผ่านไปผ่านมาอยู่หลายรอบก็มิกล้าเข้าจับ ก่อนจะล่าถอยไปเสธ.ไอซ์มักหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกับคนใกล้ชิดเสมออาจเป็นเพราะความกดดันในประวัติศาสตร์ของครอบครัวที่ทำให้ต้องยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตำรวจ เมื่อมาถึงจุดที่เป็นพี่ใหญ่ของวงการเจ้ายุทธจักรแห่งวงการเมืองหลวงแล้วเขายังถีบตัวเองมาจากคนชอบแทงม้า กลายมาเป็นเจ้าของคอกชื่ออัศวโยธินด้วยลีลาที่ไหวพริ้วผสมความกล้าในแวดวงสนามม้ามักได้ยินเซียนพนันซุบซิบกันว่าหากพี่เส ต้องการให้ม้าตัวไหนแพ้หรือชนะก็สามารถทำได้ดังใจนึก กระทั่งในปีพ.ศ.
2544 การเปลี่ยนขั้วทางการเมืองสำคัญ เมื่อทักษิณชินวัตรสามารถรวบรวมนักการเมืองได้ รับคะแนนเสียงอย่างท่วมท้นพลเอกไตรรงค์ในฐานะเพื่อนร่วมเตรียมทหาร10จึงได้รับการแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาฝ่ายความมั่นคง นอกจากตำแหน่งในกองทัพแล้วในรัฐบาลหรือในบอร์ดของสนามม้าพลเอกไตรรงค์ยังได้รับเชิญเป็นประธานที่ปรึกษาบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกและประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการผู้ตัดสินฟุตบอลในสมัยของบังยีหรือว่านายวรวีมะกูดีเป็นนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย เป็นที่ปรึกษาสายการบินแอร์เอเชียและบริษัทเอกชนอีกหลายแห่งกระทั่งก่อนวาระสุดท้ายของชีวิตจะมาถึง ทราบกันในหมู่ใกล้ชิดว่าพลเอกไตรรงค์มีปัญหาเรื่องสุขภาพต้องเข้าเข้าออกออกอาศัยบริการแพทย์พยาบาลอยู่เป็นประจำกระทั่งวันที่ 5 มิถุนายนญาติได้นำส่งร่างไร้สติส่งห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าพักรักษาตัวอยู่ 3 วันจึงถึงแก่กรรมรวมอายุได้ 67 ปีปิดตำนานเจ้าพ่อเมืองหลวงเสธ.ไอซ์ขาใหญ่สีเขียว ขอบคุณข้อมูลจากเพจ MGR ออนไลน์คลิกแฟ้มคดีดัง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อในวันนี้กรุณากดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ